มาดูเสน่ห์ความรักความสัมพันธ์ของ คน ที่มีลัคนาหรือราศี เมถุนนะคะ มิถุนหรือเมถุน มาดูกันว่าเสน่ห์ของคุณจะนำพาเรื่องดีๆอะไรเข้ามาบ้างนะคะ ในเรื่องของความรักความมีเสน่ห์ ไม่ว่าจะเป็นโสดหรือ คนมีคู่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นครอบครัวเดียวกันแล้วหรือแค่สถานะแค่คนคุยก็ตาม ลองมาเช็คมาฟังกันนะคะ ในเดือนมิถุนายนนี้จะมีอะไรเปลี่ยนแปลงในทิศทางที่ดีขึ้นหรือเปล่า ดูจากพลังงานโดยรวมแล้วนะคะ รู้สึกว่าเดือนนี้ ในเรื่องของความรักคุณจะนำพาในเรื่องของ โชคลาภการเงิน บางทีเข้ามาแบบ คุณงงๆได้เลยนะ เข้ามาแบบฟลุกๆ ทั้งๆที่คุณอาจจะ คาดไม่ถึงหรือมันเข้ามาที่ที่คุณเกินคาดเอาไว้ก็ได้นะ ไม่ว่าจะมีคนที่ดูอยาก อยาก support คุณอะอยากจะ มาดูแลคุณหรือเป็นเพราะ สิ่งที่คุณเคยใจดีหรือช่วยเหลือเขาก็ได้ สิ่งเหล่านั้นกำลังจะตอบแทน แล้วก็มันกำลังจะทำให้คุณมีความสุขนะคะ ไม่ว่าคุณอาจจะเคยช่วยเหลือใคร ช่วงนี้ตอนนี้ในเดือนมิถุนายนนี้ สิ่งต่างๆที่คุณจะได้รับที่มันจะเกิดขึ้นน่ะ มันเป็นผลพลอยได้จากสิ่งที่คุณได้ทำไปแล้วนะ คุณอาจจะมีความใจดีกับใครใส่ใจใครหรือคุณได้ช่วยเหลือใครก็ตามนะคะ รู้สึกว่า คุณจะเด่นในเรื่องของการเงิน ได้มาจากความสัมพันธ์ก็เป็นไปได้ ความสัมพันธ์หรือคนรักหรือคู่ครองหรือ คนที่คุณคุยนะ อาจจะเป็นคนที่อยู่ไกลกันก็ได้นะคะ ก็จะนำซึ่ง ผลประโยชน์ แล้วก็เรื่องของการเงินหรือความกินดีอยู่ดีสะดวกสบายให้คุณได้รับมันมากขึ้น กว่าที่ผ่านมานะคะ คุณอาจจะมีเสน่ห์ในกลุ่มเพื่อนฝูงด้วยก็ได้ คนรอบตัวคนในสังคม ก็เป็นไปได้ บางคนท่องออนไลน์ ท่องอินเทอร์เน็ต คุณอาจจะได้เจอความรักแบบนั้น จากตรงนั้นแหล่งนั้น ไม่ว่าคุณจะท่องแอปไหนหรืออะไรก็ตาม มันจะมีคน ถูกใจ แล้วก็อาจจะเข้ามาพูดคุยกับคุณนะ ไม่ว่าคุณจะทำงานช่วงนี้ การเงินคุณก็ได้มานะ จากคนที่ support คุณ จากสิ่งที่คุณลงทุนลงแรง บางคนก็ค้าขายในออนไลน์ คุณก็จะได้เงินจากตรงนี้ด้วยนะคะ เสน่ห์ของคุณก็พุ่งออร่าเหมือนกัน แต่มันจะนำพาให้ได้เรื่องการเงินมาก ไม่ว่าจะมาจาก คู่ครองหุ้นส่วนหรือคุณได้จัดการเองก็ตามนะ มันจะได้อะไรกลับมาได้อะไรเข้ามาง่ายกว่าที่ผ่านมา ได้อะไรที่ง่ายกว่าสิ่งที่คุณ คาดเอาไว้ คิดเอาไว้นะ อาจจะเป็นความ ความโชคดี เป็นอะไรที่ฟลุกฟลุก ลาภจากเพศตรงข้าม ลาภจากการ สื่อสารออนไลน์นะ และความรักที่คุณจะได้พบเจออยู่ หรือคุณอาจจะ พบเจอแล้วก็ตาม อาจจะมาในรูปแบบของเพื่อน นะ เพื่อนหรือเคยเป็นเพื่อนกันมาก่อน หรือเป็นแบบมิตรภาพกันก่อน ก็เป็นไปได้ เดือนนี้ เดือนมิถุนายนนี้ อาจจะขยับความสัมพันธ์เข้ามา มากกว่าเพื่อนก็เป็นไปได้นะ อาจจะมีเพื่อนเข้ามาชอบคุณนะ มันจะเป็นโหมดของในเดือนมิถุนาเนี่ย อาจจะเป็นเดือนเกิดของคุณด้วยก็ได้ จะเป็นในเรื่องออร่าเสน่ห์ในแบบใครเห็นก็รัก ใครเห็นก็เอ็นดู ใครเห็นก็อยากเปย์ หรือคุณอาจจะได้สิ่งของมีค่าจากเพื่อนฝูงหรือ ช่วงที่คุณได้ วันเกิดของคุณก็เป็นไปได้นะ อยู่ดีๆเดือนนี้ก็เสน่ห์แรงขึ้นมาซะงั้นนะคะสำหรับคนราศีเมถุน ลัคนาหรือราศีเมถุน จะมีคนที่เข้ามา ในแบบที่คุณไม่คาดคิดหรือไม่ตั้งใจก็มี เพื่อนก็มีเข้ามารักนะ เงินทองลาภผลก็มีเข้ามา จนคุณยิ้มพอใจเลยล่ะนะ เป็นเดือนที่ มีความสุขอะ การเงินก็มีลาภผลก็มีความรักก็เข้ามา นี่แหละ มันคือเป็นเดือนเกิดของคุณด้วยนะ ค้าขายอะไรก็มีคนช่วย ถ้าคุณไม่ได้โดยตรงก็มีเพื่อนๆช่วยนะ ยิ่งขายออนไลน์ก็มีคนช่วยแชร์ ช่วยโปรโมท ช่วยพูดถึงสินค้าที่คุณ มันจะทำเงินให้คุณนั่นแหละนะ ขายอะไร ค้าขายอะไรก็ได้ดีนะคะช่วงนี้ ได้เงินมาง่ายกว่าที่ผ่านมา หรือว่าคุณไปขออะไรมาหรือขอพรจากจักรวาลช่วงนี้ให้รีบเลยนะ น้ำขึ้นให้รีบตักเพราะมันเป็นเดือนของคุณด้วย เดือนเกิดของคุณด้วย มีลาภผลพุ่งออร่าขึ้น แล้วก็เรื่องความรักก็ไม่ได้ด้อยเลยนะ ก็ขอให้พลังงานนี้เป็นจริงกับทุกๆท่านด้วยนะคะสำหรับคนที่เข้ามาฟังลัคนาราศีเมถุน น้อมรับพลังงานดีๆกันได้นะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่นะ ใครชื่นชอบ น้อมรับได้ค่ะ เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ